อยู่ดีๆก็เหมือนแบบว่าเรานอนแล้วพลิกตัวบ้านมันก็จะหมุนจะอ้วกแล้วก็ลุกไม่ได้บางทีเศร้าจนแบบคือแบบว่ามันทรมานอะถ้าใครไม่เป็นไม่รู้นะคือมันจะทรมานแล้วเราแบบใช้ชีวิตประจำวันลำบาก
ค่ะ ค่ะ
ไม่ไม่ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไรการรักษาผ่านไปหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไรกินยาแพทย์ตามนู้นแล้วก็เหมือนเวลามันช่วยเหมือนเราแบบดูแลตัวเองแล้วก็ช่วยแต่ก็ยังไม่รู้ว่าโรคเป็นโรคอะไรนะเขาบอกเครียดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือก็เหมือนเดิมลุกไม่ได้ลุกแล้วบ้านหมุนประมาณสองสามวันแล้วต่อจากนั้นก็คืออยู่ในอาการที่เราจะไม่ก้มคือต้องพยุงตัวเองคือแบบว่าจะไม่ไม่ก้มไม่หมุนไวคือยาหมอเราก็กินแล้วคือมันเป็นอะไรอ่ะมันถึงแบบเป็นบ่อยๆแล้วเป็นแต่ละครั้งก็คือทรมานทรมานมาก
อ่า ค่ะ แล้วครั้งแรกสั่งมาลองทานกี่กระปุกก่อนคะ
น้องเขาแนะนำกระปุกเดียวพี่สั่งกระปุกเดียวน้องเขาแนะนำสามแต่ว่าพี่บอกใช
เพราะ เพราะว่า ยังไม่มั่นใจตอนนี้ยังไม่มั่นใจนะ
่ ก็เป็นครั้งแรกของเรา
ทานประมาณกี่เม็ดคะต่อวัน
เขาให้ทานวันละเม็ด
ประมาณกี่วันที่เรารู้สึกว่าร่างกายฉันมันดีขึ้น
วันแรกอ่ะพี่รู้เลยที่เขาไปอาบน้ำใช่ไหมเวลาก้มต้องย่อตัวลงแต่ครั้นี้พี่อ่ะรู้สึกอ่ะเวลาหมุนก็เออไม่ไม่วิงพอเข้าอาทิตย์ที่นี่คือเราพี่สามารถก้มได้กวาดบ้านถูบ้าน
ใช่ค่ะ เออ แล้วตอนนี้ทานมากี่กระปุกแล้วคะ
พี่ทานแค่กระปุกเดียวจริงๆบอกอาการพี่ดีขึ้นมากแล้วก็ไม่มีอาการนั้นเลยตอนนี้ค่ะก็อยากให้เปิดใจบาลานซ์ยูคอเนาะเอาดีจริงอันนี้คือทานด้วยตัวเองเนาะเกิดกับตัวเองเห็นผลกับตัวเองก็คืออยากฝากค่ะฝากบาลานซ์ยูคอ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทุกคนคะ ตอนนี้ Balance Your Core ปรับโฉมใหม่แต่ดีกว่าเดิมนะคะ เป็น BLBU แล้วนะคะ